ก่อนไปรับชม ขอรบกวนเวลาท่านผู้ชม สัก 3 วินาที กดติดตามช่องกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับสอนใช้งาน capcut นะครับ EP ที่ 17 เรื่องของการเพิ่มเสียงบรรยายนะครับ ถ้าหากว่าเราได้ทำการถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วเราไม่ได้อธิบาย ไปในคลิป แล้วเราต้องการที่จะอธิบายทีหลังนะครับ เราสามารถใช้แอป capcut นะครับในการบรรยายได้ภายในแอปเลยนะครับ มาดูวิธีการกันเลยครับ อันดับแรกนะครับเราก็เปิดแอป capcut ขึ้นมานะครับ แล้วก็หลังจากนั้น เราก็มาดูที่วิดีโอของเรานะครับ เราต้องการที่จะบรรยายส่วนไหน เราก็เลื่อนตำแหน่งนะครับของเส้นสีขาวไป แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็มาดูแถบข้างล่างนะครับ โดยที่เราไม่เลือกไปที่วิดีโอใดนะครับ ถ้าหากว่าเลือกวิดีโอใดอยู่ก็ให้กดไปพื้นที่ว่างๆนะครับ แล้วก็เลื่อนมา หาแถบข้างล่างนี้นะครับ ที่เขียนว่าบันทึก นะครับ กดเข้าไปที่บันทึกเลยครับ ก็จะได้ ปุ่มนี้ปรากฏขึ้นมานะครับ วิธีการบันทึกเสียงบรรยายนะครับ เราก็กดค้างไว้ที่ปุ่มสีฟ้าที่เป็นรูปไมค์นี้ นะครับ แล้วก็พูดบรรยายไปได้เลย หลังจากนั้นเมื่อเราบรรยายเสร็จนะครับ เราก็ ติ๊กถูกนะครับ เพื่อทำการเพิ่มเสียงบรรยายของเราลงไป ในแอป CapCut แล้วก็ไปทดลองฟังดูนะครับ เดี๋ยวผมทดลองทำให้ดูนะ กดค้างไว้ที่ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็พูดบรรยายไปได้เลยครับ สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้นะครับก็จะพาทุกท่านมาชม ฤดูหนาวที่ต่างประเทศนะครับ ก็จะมีหิมะตกลงมานะครับ เราพูดเสร็จนะครับ เราก็วาง ถ้าหากว่า เราคิดว่าคลิปที่เราพูดเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับ ก็ติ๊กถูกตรงนี้ แต่ถ้าเราจะแก้ไขนะครับ ไม่เอาคลิปเมื่อตะกี้เราก็กดลบไปก่อนแล้วก็บันทึกใหม่นะครับ กรณีนี้ผมสมมุติว่าผม ต้องการนะครับคลิป เสียงที่ผมพูดไปเมื่อตะกี้นะผมก็ติ๊กถูกตรงนี้เลยครับ เมื่อติ๊กถูกนะครับ จะเห็นว่าเสียงของเราถูกเพิ่มขึ้นมา ข้างใต้วิดีโอตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังกันดูครับ ครับอันนี้คือเสียงที่เรา พูดบรรยายนะครับคลิปเข้าไปนะถ้าหากว่าเสียงเบาเกินไปนะครับ เราก็สามารถไปปรับค่าเสียงได้นะ โดยการคลิกไปที่ เสียงที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เลือก ข้างล่างนะครับที่ระดับเสียง แล้วก็เพิ่มเสียงไปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ทุกท่านครับ นะครับเสียงก็จะดังขึ้น เมื่อเราพอใจนะครับก็ติ๊กถูกด้วยนะครับ อย่าลืม เพื่อบันทึกการตั้งค่านะครับ โอเคนะครับนี่คือการเพิ่ม เสียงบรรยายเข้าไปนะครับ เราสามารถเพิ่มได้เป็นตอนๆนะครับ หรือจะพูดยาวไปเลยก็ได้นะ ถ้าเราจะเพิ่มเป็นตอนนะครับ ต้องการบรรยายส่วนใดอีกเราก็ ไปเลือกครับส่วนนั้นแล้วก็ เลื่อน คลิก ตรงพื้นที่ว่างๆนะแล้วก็เลื่อนหา คำสั่งบันทึกนะครับ แล้วก็ทำการ กดบันทึกเพิ่มต่อไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น วิธีการนะครับในการเพิ่มเสียง บรรยายนะครับ เข้าไปในคลิปวิดีโอของเรา หวังว่าเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ใช้แอป capcut นะครับ บนโทรศัพท์ในการตัดต่อวิดีโออยู่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยครับ ขอบคุณครับ
ร่วมสนับสนุนการทำคลิปต่อไป ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ และอย่าลืมกดติดตามช่องกันทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ